เอาละครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหาเพจเติมเกมราคาโคตรถูกปลอดภัยรวดเร็วทันใจเนี่ยเชื่อถือได้ปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญครับยาดาเกมเซ็นเตอร์นะครับทุนจดทะเบียนบริษัทนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็ทุนจดทะเบียนเนี่ย5 ล้านบาทเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เชื่อใจได้เลยนะครับถ้า มีปัญหาทุกกรณียินดีคืนเงินนะครับอ่ะเนี่ยมีเกมมากมายลองเข้าไปเลือกดูกันได้เลยนะครับทุกคน เห็นไหมเต็มไปหมดนะครับยังไงฝากไว้ด้วยครับยาดาเกมเซ็นเตอร์ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับถ้าใครสนใจเติมเกมนะครับ สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยแน่นอนครับตามปกคลิปเลยวันนี้คือแบบไม่มีอะไรมากนะก็เกม OPG นะครับก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับหรือว่าเกม One Piece นั่นเองนะครับที่ทุกคนเนี่ยได้ดูคลิปผมไปคลิปที่แล้วนะถ้าใครยังไม่ดูก็ไปย้อนดูได้นะครับก็จะบอกเกี่ยวกับรายละเอียดของเกมนะ คือตัวเกมเนี่ยต้องบอกว่ามีโหมดค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมขอยกตัวอย่างเอามาเพียงแค่ example ให้เพื่อนๆดูโซโลแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าเป็น Spotlight Hero นั่นเองนะครับหรือว่าเป็นการแบบ preview ตัวละครนั่นแหละนะครับทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับเป็นตัวอย่างของทางเกมของ OPG PIRATES LEGEND นะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าโซโลเนี่ยจะเท่ขนาดไหนนะครับเมื่อเข้าในไทยนะครับทุกคนอ่ะ
どうやら
คือต้องบอกว่าเกมเนี่ยมีประกาศออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมว่าจะมาในวันที่
野心に勝るものを
15 นะครับเปิดให้บริการใน OPG PIRATES LEGEND นะไม่ใช่อีกเกมหนึ่งนะครับที่มันปล่อยออกมานะมันคือน่าจะเป็นคนละเกมกันนะสำหรับฝั่ง Android และ iOS นะครับทุกคนถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับนี่เลยโลโลอาโซโลนะครับทุกคนโคตรเท่เลยภายในเกมก็จะประมาณนี้นะครับ gameplay ของเขานะครับ
三刀流。
โอ้โหคือ skill นี่ต้องบอกว่าเยอะมากๆและเท่มากๆเลยนะครับสำหรับแฟนวันพีซนี่ก็ไม่ควรพลาดที่จะเล่นเกม OPG PIRATES LEGEND นะซึ่งต้องบอกว่าถ้าเกมตัวนี้เปิดให้บริการแล้วนะครับผมก็จะมารีบ stream เลยเพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวนะครับว่าชื่นชอบเกม One Piece หรือว่าติดตามอนิเมะหรือว่าการ์ตูนเรื่อง One Piece เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ